ท่านประภาสีเตชะสิพันธ์ประธานชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และเลขาสมาคม สภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดภูเก็ตท่านสุภศักดิ์นุ่นสังประธานสาขาสมาคม สภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตและท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพ ที่เข้าร่วมประชุมการอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครพัฒนาสังคม และ ความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุอพมส ระหว่างวันที่ 18-19 มีนาคม 2564 โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตณโรงแรมเพลินภูเก็ตแห่งนี้ครับ ผมก็มีบทกลอนสำนวนหนึ่งเขียนไว้ตอนเช้านี้เองครับก่อนที่จะมาเข้าร่วมอบรม ครับก็ได้เขียนบทกลอนบรรณาความไว้ดังนี้นะครับ เรียนพมจ.ทุกท่านในงานนี้สวัสดีผู้เข้าอบรมสมเป้าหมาย วิทยากรครบครันช่วยบรรยายเพื่อกระจายความรู้ให้เราได้ยินพมจ.ภูเก็ตเพชรน้ำหนึ่งเป็นที่พึ่งพิงของคนท้องถิ่นให้ความรู้นำพาเป็นอาจินมุ่งถวิลสร้างกลุ่มทั่วชุมชน พัฒนาศักยภาพเป็นโชคลาภภารกิจสำเร็จผล สร้างกลุ่มอพม.อาสาช่วยคนผู้ทุกข์ทนป่วยมีที่สูงวัย งบประมาณกระจายตรงลงถึงบ้านเพื่อซ่อมเสริมอาคารบ้านเรือนให้ผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือเพื่อปลอดภัยด้วยน้ำใจเมตตาเอื้ออาทร ขอขอบคุณวิทยากรได้ให้ความรู้ครบครันผู้เป็นทีมงานจัดการสอน ขอขอบคุณคณะบุคลากรเอื้ออาวรณ์ให้ความรู้ผู้ประชุมอพม.ได้ประโยชน์ท่านโปรดเอื้อกิจกรรมเพื่อพลังเสริมทั้งกลุ่มอพม.สามัคคีดีครอบคลุมความรู้คุ้มนำไปใช้ได้ผลจริง ขอบคุณพมจ.วชิระสาธารณสุขขอบคุณทุกหน่วยงานที่สอนดียิ่ง กราบด้วยใจเราซาบซึ้งได้พึ่งพิงท่านไม่ทิ้งประชาชนคนยากจน สวัสดิการเพื่อสังคมสมบทบาทช่วยเหลือราษฎร์ได้โปรดประโยชน์ผลพมจ.เข้าใจเข้าถึงซึ่งชุมชนได้กุศลผลงานเกิดเป็นเลิศจริงขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอบคุณวิทยากรทุกท่านสวัสดีครับ ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเขียนด้วยดินสออ่านไม่ชัดเท่าไหร่เพราะไฟไม่สว่าง ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณพี่สุธรรม ด้วยนะครับ ที่แต่งกลอนให้เราเนาะแล้วก็เป็นกลอนที่น่ารักนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการมอบเกียรติบัตรนะครับ ซึ่งผม